ครับสวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทั้งบ้าน ทุกทุกท่านเนาะค่ะ เมื่อนี้เบิกทรัพย์ไปขอสูตรล็อกมาเนาะค่ะ ไปขอสูตรล็อกมาจากอาจารย์ท่านหนึ่งเนาะค่ะ งวดนี้ เอาสี่ กับแปดมาจับเนาะจ้ะ สูตรวิ่งเพิ่นสี่กับแปดเนาะค่ะเนาะ ซึ่ง สูตรเพิ่นจะเข้าทุกงวด หนึ่งปียังบ่ทันหลุด แต่ว่ามันสิมีหลายตัวคือมันจะเป็นเลขล็อก ล็อกในตาราง สูตรล็อกในตาราง แต่ว่าคัน เฮาจับเองก็สิหลายเนาะในตารางในล็อกเพิ่นแต่ว่าเข้าเบิดปีเด้ เพียงแต่ว่า สูตรวิ่งจะแม่นบ่เนาะค่ะอันนี้ก็ทดสอบงวดแรกเนาะค่ะเบิกทรัพย์ก็ได้ ทำการขอสูตรมาแล้วก็ จับในตารางเพิ่นนี่ละ ลองเบิ่งเนาะค่ะเนาะหนึ่งปียังไม่หลุดเพิ่นว่าแม่นสิแม่นส่ำใดค่ะมื้อนี้ก็ทางช่องเบิกทรัพย์นาคีเบิกทรัพย์พารวยเนาะค่ะทางช่อง YouTube ขอ ลงเป็นครั้งแรกสำหรับสูตรล็อกสูตรคำนวณเพิ่นว่า มันจะออกในสูตรนี้ในในล็อกตัวนี้งวดชนงวดนะคะ เอฟ ซี มีวิ่งตัวใดคอมเมนต์ใต้คลิปให้เบิกทรัพย์เลยจ้ะแต่ว่า ของอาจารย์เพิ่นจะเป็นสี่กับสอง สี่กับสอง ค่ะมาเบิ่งว่าการจับคู่ครั้งนี้จะแม่นบ่จะมีสามตัวสองตัวถามมาเขาบ่เขาเบิดปีเขาทั้งปีนะคะ งวดที่แล้วก็เข้าแต่ว่างวดที่แล้ว บ่ได้เอามาลงเพราะว่าเพิ่นให้เบิ่งซื่อๆสูตรเต็มเบิกทรัพย์บ่ได้บ่ได้สนใจ เพิ่นคัดออกมามันเข้า แปดห้าเนาะจ้ะเนาะข้าวแปดห้าแล้วก็ รู้สึกจะเป็นสองเจ็ดบนสองเจ็ดล่างแปดห้าเนาะ แต่ว่าที่มัน คัดบักแยกบ่ได้คือว่าบนล่างเนาะค่ะ <coughs> เพิ่นก็เลยให้มาเลยร่วมกันทั้งบนทั้งล่างกันพลาด กันพลาดคือบนออกล่าง ล่างออกบนเพิ่นก็เลย ร่วมมิตรมาเลยจากที่ว่ายี่สิบหาง คัดออกมาเหลือแค่สิบหางแล้วก็จะมีเลขชุดสามตัว สามตัวมีจังหางเนาะมีสี่หาง อันนี้สูตรอาจารย์เลขล็อกเนาะค่ะเนาะเบิกทรัพย์สิมาเว้าสู่พ่อแม่พี่น้องฟังเบิ่ง สิเอาให้เบิ่งซื่อๆอย่าฟ้าวซื้อสำหรับผู้บ่มั่นใจ แต่ถ้าเบิ่งแล้ว มักชอบตัวใดก็จั่งค่อยหยิบลอตเตอรี่ ถ้าอยากแบ่งปันหมู่นะคะก็คอมเมนต์ใต้คลิปเนาะค่ะ ว่าสูตรล็อกตรงกันกับพ่อแม่พี่น้องหรือว่าผู้ใดมีสูตรล็อกเลขล็อกแม่นๆจัดด่วนเลยเนาะค่ะเนาะอาจจะตรงกันนะคะหลายหรือบ่อาจสิบ่ตรงกัน เอาผู้ใดเฮ็ดสูตรเป็นเลขวิ่งตัวใดงวดวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดวิ่งมาตัวใดบอกเบิกทรัพย์ทันทีเด้อคอมเมนต์ใต้คลิปก็ได้เด้อค่ะ อันนี้จับเด่นนะคะ จับเด่นสี่กับแปดเนาะจับตัวเด่นมา มันอยู่ที่ว่าจะพลาดหรือหลุดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเหลือสิบหางค่ะ คัดออกครึ่งต่อครึ่งจากยี่สิบหาง คัดออกเหลือสิบหาง เป็นครั้งแรกเนาะค่ะ แล้วก็วงกลมมาให้อยู่สำหรับผู้งบน้อยทุนน้อย เป็นครั้งแรกที่ได้ออกทางช่องเนาะจ้ะหนูเอาปากกาเหลืองให้แม่หน่อย เดี๋ยววงกลมให้สำหรับผู้ชอบนะจ๊ะ อันนี้เป็นสูตรเด้อพี่น้องเพิ่นให้เลขวิ่งแล้วก็ตารางมาให้คัด คัดเอาในตารางให้ให้มาจับเอาค่ะ แต่ว่าแต่เก่าก็บ่หลุดนะคะสำหรับเลขเพิ่นงวดนี้นะคะเดี๋ยวลงเลขวิ่งให้ด้วยเนาะสำหรับสายวิ่ง แต่ว่าวิ่งตรงกันบ่เนาะไผมีสูตรก็คอมเมนต์ได้เด้อค่ะเพิ่นวิ่งอะไรสี่กับแปดว่ะแต่ว่าเด่นสี่เด้อค่ะลองเอาไปเสี่ยงเบิ่งว่าฝันดีบ่เมื่อคืนนี้ก็ได้เลขชุดนี้มาก็ฝันอยู่เออน่าสิมาสี่ตรงตรงเลขวิ่งเพิ่นอยู่เบิกทรัพย์ฝันเนาะอันนี้ความฝัน มาโยงใส่สูตรอาจารย์ฝันว่า ฝันว่าโอปอมีเมียน้อยว่าซั่นในฝัน มีเมียสองคน เออ มันสิไปสิมีผู้หญิงสองคน มันสิมาสี่บ่ในฝันน่ะนะ อ้าว เจ้าคือเมียมีเมียสองคนโอปอว่าซั่นเมื่อคืนนี้นะคันเป็นจั่งซี้ข้อยสิไปอยู่นำลูกดอกก็เลยว่า เจ้าอยู่นำเขาโลดว่าซั่นในฝันหั้นว่าจั่งซี้ อ้าวบ่แน่เดะเนาะอาจจะมาสี่ก็ได้ อันนี้ความฝัน อันนี้เลขสูตรล็อก สูตรล็อกนะคะ ที่อาจารย์เพิ่นให้ตารางเลขมาแล้วก็เลขวิ่งเพิ่นบ่คันหลุดคือสี่กับแปดงวดนี้สิลองเบิ่งงวดที่แล้วเพิ่นวิ่งแปดของเพิ่นจะมีแปดห้างวดที่แล้วเพิ่นวิ่งแปดกับสองแม่จ้ะมันสิมีแปดห้าแล้วก็สองเจ็ดบ่มันออกเจ็ดสองสามตัวของเพิ่นสิเจ็ดสองเจ็ดนี่ล่ะสามตัวของเพิ่นก็เข้าเสียอย่างเดียวว่าบ่ได้เอามาเว้าให้ฟัง คือจะเป็นสูตรสามตัวแต่ว่ามันมันมันหลายโพดเนาะมันหลายโพด เอฟ ซี ก็เลยว่า คัดออกมาให้แน่ว่าซั่นก็เลยเหลือสี่หางสำหรับสูตรล็อกสามตัวก็มีเพิ่นคัดออกมาเหลือสี่หาง เอางวดนี้เบิ่งซะก่อนเนาะพี่น้องสำหรับผู้บ่คันคักใจให้เบิ่งซะก่อน ถ้ามั่นใจค่อยซื้อหรือว่าอาจจะตรงเลขมัก เอฟ ซี ก็จังคอยจัดถ้าบ่มักก็ผ่านเด้อค่ะเด้อไปเบิ่งเลขนำกัน
ค่ะ ชุดล็อกเนาะค่ะ หลุดมาครั้งแรกเนาะค่ะ เอฟ ซี แคปไว้จดไว้ อันนี้ก็ยังไม่สำหรับเลขสูตรล็อกเนาะเบิกทรัพย์ก็เอามาเว้าสู่ฟัง สอบกระจัดคัดกับผ่านเนาะค่ะ ค่ะคลิปนี้เป็นเพียงแนวทางเด้อพ่อแม่พี่น้อง มักนำบ่น้อค่ะกันมักกะกดไลค์กดแชร์นำแน่เด้อค่ะ มาให้กำลังใจสูตรล็อกเปิดเผยครั้งแรก